ครับคุณผู้ชมครับ ยกระดับยังไง ขึ้นอีกขั้นยังไงออกประกาศแล้วครับคุณผู้ชมครับดูแลค่ารักษาผู้ป่วยโรคไต กว่า 84,000 คนเท่ากับว่าคุณผู้ชม ป่วยเป็นไตฟังให้ดีนะจะล้างไตจะปลูกถ่ายไตไม่มีค่าใช้จ่าย นี่จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ครับโดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยสปสช.ได้ออกประกาศหลักเกณฑ์กรณีบริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังฉบับใหม่ครับซึ่งเป็นไปตามมติของบอร์ดสปสช.วันที่ 4 พฤศจิกายน 67 นะครับที่เห็นด้วยตามนโยบายของ PD-FED ซึ่งการล้างไตทางช่องท้องเป็นทางเลือกแรกที่ก็ยึดหลักการสำคัญก็คือว่าผู้ป่วย ต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีการที่เหมาะสมครับไม่ว่าจะเป็นการผูกถ่ายไตนะครับการล้างไตนะครับผ่านช่องท้องหรือว่าการล้างไตผ่านช่องท้องด้วยเครื่องล้างไตอัตโนมัติการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแล้วก็การดูแลด้วยวิธีการประคับประคองต่างๆเหล่านี้นะครับทางเลขาของสำนักงานประกัน
16 ล้านคนเนี่ยตั้งงบ
สุขภาพแห่งชาติท่านบอกว่าการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง
ส่งเสริม การเสริมสุขภาพป้องกันโรคไตกองทุน
ระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง30 บาทนะครับรักษาทุกโรคเนี่ยปัจจุบันได้พัฒนาแล้วก็มีสิทธิประโยชน์ครอบคลุมทั้งการล้างไตผ่านช่องท้อง โดยใช้เครื่องล้างไตอัตโนมัติหรือว่า APD การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมการปลูกถ่ายไตการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายด้วยการรักษาแบบประคับประคองโดยปัจจุบันนะครับมีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในระบบทั้งสิ้นเนี่ย 84,750 รายในจำนวนนี้ครับเป็นผู้ป่วยได้รับการฟอกเลือด ผ่านเครื่องไตเทียมจำนวน 64,515 รายนะครับการล้างไตผ่านช่องท้องจำนวน 22,235 รายครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาจากข้อมูลการให้บริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในระบบนะครับพบว่ากลุ่มผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจำนวนหนึ่งก็มีคุณภาพชีวิตที่ลดลง จากการเลือกวิธีบำบัดทดแทนที่ไม่เหมาะสมกับสภาวะของผู้ป่วยเองนะครับเช่นกรณีเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีภาวะยากลำบากต่อการเดินผู้ป่วยที่อยู่ระยะสุดท้ายดังนั้นเองเพื่อพัฒนาระบบมาตรฐานคุณภาพดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายสิทธิ์บัตรทองสปสช.ก็เลยออกประกาศครับ การจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขกรณีบริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังปี 68 ออกมาเพื่อที่จะรองรับมติบอร์ดสปสช.ครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งผู้ป่วยรายเก่าที่กำลังบริการ ทดแทนไตก่อนวันที่ 1 เมษายน 68 นี้ทุกคนจะได้รับสิทธิ์บริการทดแทน ด้วยวิธีการเดิมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับส่วนผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายรายใหม่ที่ต้องรับการบำบัดทดแทนไตถ้าเกิดไม่มีข้อห้ามทางการแพทย์ ก็จะรับสิทธิบริการทดแทนไตด้วยวิธีการผ่านช่องท้องหรือว่าการปลูกถ่ายไตหรือว่ารักษาแบบประคับประคองโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ กรณีที่เกี่ยวโยงกับสำนักงานประกันสังคมที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของสิทธิการรักษาที่ด้อยกว่าบัตรทองนะครับลากไปถึงการใช้งบลงทุนซื้อตึกนะครับสกายไนน์เซ็นเตอร์ที่สสพรรคประชาชนออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดคุณสหัสวัตรสสชลบุรีพรรคประชาชนก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับระบุ ว่าพี่น้องประชาชนถามผมเข้ามาเยอะว่าการตรวจสอบเรื่องการลงทุนตึกของประกันสังคมเนี่ยไปถึงไหนแล้วเมื่อสักครู่เองก็เพิ่งพูดคุยกับบอร์ดประกันสังคมปรากฏว่าเกิดเรื่องที่น่ากังวลใจขึ้นก็คือ การประชุมนัดพิเศษนะครับที่สำนักงานเนี่ยชี้แจงข้อมูลการลงทุนของตึกนี้ที่ประกันสังคมลงทุนไปที่บอร์ดมีมติให้จัดประชุม แต่กลับถูกยกเลิกแบบงงๆครับเดิมที่จะประชุมกันวันนี้แต่ก็ยกเลิกไปตอนนี้ บอร์ดทุกฝ่ายเองก็น่าจะยังงงๆกันอยู่นะครับว่าใครสั่งให้เลิกประชุมทั้งที่มีมติบอร์ดออกมาแล้วส่วนกรณีของคณะกรรมการ ไปสอบข้อเท็จจริง ที่ตั้งโดยรองอนุทินนะครับที่กำลังสอบอยู่แต่ก็ไม่รู้ผลจะออกมายังไงข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งที่อยู่ข้างในแล้วก็ต่างประเทศก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมที่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานได้ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ1 เดือนครับคุณผู้ชมครับรอดูบทสรุปว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับทั้งนี้เองนะครับพวกเราก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบไม่ได้นิ่งนอนใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราก็จะดำเนินการนะยึดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบกระบวนการจัดทำรายงานประเมินมูลค่าตึกแล้วก็ประเมินมูลค่าหุ้นที่เข้าไปลงทุนต่อไปนะครับนี่ก็ฝั่งของสสพรรคประชาชนเขาก็จะเดินหน้าตรวจสอบต่อไปนะครับคุณผู้ชม